ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาด้วยเรื่องของ ทายกันถูกไหมเอ่ย โอเค เชื่อว่าสาวๆนะคะ คุณพี่คุณน้องผู้หญิงทุกคนนะคะ น่าจะเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องใต้ท้องแขนนะคะ ซึ่งเวลาที่เราโบกมือนะคะ ทักทายเพื่อนนะคะ มันก็จะมีความสั่นไหวสั่นคลอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะมีท่าง่ายๆ 6 ท่านะคะ เอามาให้ทุกคนลองทำดูนะคะ 6 ท่า ท่าละ 1 นาทีนะคะ ใครจะทำทั้งหมด 6 นาทีเลยก็ได้ ไม่ว่าถ้าเหนื่อยก็พัก ถ้าเมื่อยก็พักนะคะ พร้อมไหม พร้อม ถามเองตอบเอง ไปค่ะ พร้อมนะ โอเค เริ่มจากพนมมือเข้าหากันนะคะ เหมือนเราไหว้สวยๆนะ ทีนี้พอเราประกบมือพนมฝ่ามือเสร็จปุ๊บนะคะ ทุกคนหนีบศอกให้งามแล้วตั้งศอกขึ้นมาให้ตรงอยู่กับหัวไหล่ของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วแทงมันขึ้นไปค่ะที่ด้านบน แทงศอกขึ้นไปที่ด้านบนแบบนี้นะคะ ช้าหรือเร็วก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกเลยนะ ช้าหรือเร็วก็ได้นะคะ เอาที่ทุกคนสะดวกเลย 1 นาทีนะคะ เสร็จแล้ว 1 นาทีเสร็จปุ๊บนะคะอำขออนุญาตทำต่อเลยนะ ทุกคนประกบฝ่ามือไว้นะคะ แล้วกางศอกค่ะ แล้วปิดกลับเข้ามา ให้เปิดศอกออกไปที่ด้านข้าง แล้วปิดกลับเข้ามา ในระหว่างที่ทุกคนเปิดศอกนะคะ บีบฝ่ามือลงไปให้อำนะ บีบฝ่ามือนะคะ เข้าหากันเอาไว้ แล้วก็ปิดศอก กาง ปิด กาง ปิด กาง ปิด สมมติเวลาทำครบ 1 นาที คราวนี้เราจะศอกและมือนะคะ เปิดไปพร้อมกันนะ ปิด เปิดออกนะคะ เวลาเปิดออกนะทุกคน ให้เปิดให้ศอกกับหัวไหล่เนี่ยเท่ากัน ศอกหัวไหล่เท่ากันเลยนะคะ เกร็งแขนให้ด้วยนะ เกร็งแขนเอาไว้ ทีนี้ทุกคนเปิดนะ ตัวพยายามอย่าให้ตัวโยกแยกไปมา เกร็งลำตัวให้ด้วยนะคะ ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด และเปิดต่อมา ลองนึกภาพเหมือนว่าเราเหมือนเป็นหุ่นยนต์ค่ะ ปิดฝ่ามือลงไปค่ะ เหมือนไปตีกำแพงที่ด้านหลัง แล้วตั้งกลับขึ้นมา ต่อไปที่ด้านล่าง แล้วคืน สังเกตนะคะว่ามันขยับจากหัวไหล่เนาะ มองจากทางด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ พยายามให้ข้อศอกนิ่งๆนะคะ ขยับจากหัวไหล่คืน ใครอยากจะทำทีละข้างแบบนี้ก็ได้ เหมือนเราเป็นหุ่นยนต์เลยนะคะ นี่ยังทำไม่ครบ 1 นาทีนะ ก็เริ่มมีความเมื่อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้แนะนำว่า 2 ข้างไปพร้อมกันดีกว่า เราจะได้ไม่เกิดความงงนะคะ โอเค มาถึงท่าที่ 5 แทงขึ้นไปที่ด้านบน แล้วดึงกลับลงมา แทง แล้วก็ลง แทงขึ้น ลง แทงขึ้น ดึงลง ส่วนท่าสุดท้ายค่ะ ขึ้นไปที่ด้านบน ประกบฝ่ามือเข้าหากัน ทุกคนจะพนมมือก็ได้ หรือประสานมือกันก็ได้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บทิ้งมือลงไปที่ด้านหลังค่ะ บีบศอกให้อำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ลงไป นะคะ จำได้ไหมท่าแรกที่เราแทงขึ้นไปที่ด้านบนคราวนี้ค่ะเราจะเน้นลงไปที่ด้านล่างเน้นลงไปที่ด้านล่างโดยที่พยายามบีบแขนนะคะให้ชิดติด ศีรษะของตัวเองไว้นะคะเราก็ทิ้งมือลงไป พนมมือเหมือนเราเช็คอะไรสักอย่างทุกคน เช็คน้ำไปนึกถึงเหมือนเราเป็นบาร์เทนเดอร์ นะคะโอเค โอ้ยมีความร้านนะคะลองดูนะคะ6ท่านะคะรวมกันก็จะเป็น6นาทีพอดีนะคะไม่ไหวก็พักนะคะเอาที่สะดวกนะคะแต่ว่าเราก็ยังคงต้องทำด้วยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีความย้วยของท้องแขนนะคะทุกคนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะติดตามกันด้วยนะว่าครั้งหน้าจะเอาท่าอะไรมาฝากกันนะคะหรือ ถ้าอยากได้อะไรก็บอกนะบ๊ายบาย